แห่เทียนเข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้าง เป็นประเพณีวันเข้าพรรษาหนึ่งเดียวในโลกที่มีอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เราก็ พากันตื่นแต่เช้านะคะ เตรียมของเพื่อที่จะมาตักบาตรนะคะ ตักบาตรในวันนี้ก็คือจะเป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่าปลากระป๋องนมเนยต่างๆ นะคะ
ทีหลังครับ เอาญาติโยมอยากจะกราบนมัสการอยากจะกราบพระเดชพระคุณนะครับนะ พระพรหมวชิระโมลีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7
นี่นะเข้มแข็งมากผู้ดูแลช้างนะ
ญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญอยากจะกราบหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อใหญ่แห่งจังหวัดสุรินทร์
มีช้างน่าจะ
พระพรหมวชิระโม
ค่ะในการจัดสถานที่นะคะก็จะมีอัฒจันทร์นะคะอยู่สองข้างนะคะ แล้วก็ช้างก็จะเดินระหว่างกลางนะคะ ก็จะสะดวกสำหรับ ผู้ที่มาร่วมตักบาตรนะคะ ทุกคนแฮปปี้มากนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะ ตื่นเต้นกับช้างนะคะ ระหว่างเดินนะคะ เดินบิณฑบาตช้างเดินบิณฑบาตกับพระนะคะ ก็จะมีหิวบ้างนะคะ คนที่มาตักบาตรก็จะส่งกล้วย ส่งอ้อยให้ช้างนะคะนี่ช้างเชือกนี้น่ารักมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเขา friendly มากเลย น่ารักนะคะ เดินไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะคะ1 ปีเราจะมี1ครั้งนะคะ แล้วก็มีที่เดียวที่จังหวัดสุรินทร์นะคะหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ พี่น้องต่างจังหวัดนะคะ หรือชาวต่างชาตินะคะ อยากจะมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยตนเองนะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนเวลาจะเป็นปลายกรกฎาหรือต้นสิงหาเนี่ยก็แล้วแต่บางปีนะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ ก็ หลายๆคนก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ถ่ายรูปเก็บเป็นภาพที่ระลึกต่างๆนะคะ แล้วก็ นั่งช้าง ให้ช้างเนี่ย หิ้วขึ้นโยงขึ้นสูงๆนะคะ หรือบางคนก็จะลอดท้องช้างนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะช้างนี่เป็นสัตว์มงคลแล้วก็เป็นสัตว์ใหญ่นะคะ ส่วนครอบครัวเรานะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะ นั่งช้างนะคะ รอบอนุสาวรีย์นิดนึง แล้วก็ไปทางด้านอำเภอปราสาทนิดนึงนะคะ ค่ะเด็กๆ แล้วก็ทุกๆคนก็แฮปปี้ดีนะคะ ดูให้จบนะคะ วันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ
ตัดแล้ว
ยิ้มหน่อย เดินไปด้านไหนคะ
อยากขี่อ่ะได้ไหมขี่ตรงนี้ได้ไหม พี่คะ ขี่ตรงนี้แต่ไม่เดินได้ไหม
ฮ่าฮ่า
ตัดไปอ้อมมาใต้คาง ระวังระวังเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยไม่ต้องกลัว ทุกคนทุกคน